คำสุดท้ายที่พระองค์ตรัสไว้ ก่อนปรินิพพานก็คืออย่าประมาท เพราะฉะนั้นอะไรเป็นเครื่องแสดงให้เห็นถึงความไม่ประมาท พระตถาคตบอกว่าสำรวมอินทรีย์คือผู้ไม่ประมาท สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจ การเอาจิตมาตั้งไว้อยู่กับกายก็เรียกว่าเราสำรวมอินทรีย์แล้ว ถ้าเราไม่สำรวมอินทรีย์จิตย่อมเกลือกกลั้วในรูปอันเป็นวิสัยอันจะพึงรู้แจ้งได้ด้วยจักษุเมื่อจิตเข้าไปเกลือกกลั้วแล้วปราโมทย์ย่อมไม่มีเมื่อปราโมทย์ไม่มีปิติก็ไม่มีเมื่อปิติไม่มี สุขก็ไม่มีนะเมื่อสุขไม่มี จิตก็ไม่ตั้งมั่น เมื่อจิตไม่ตั้งมั่นธรรมทั้งหลายย่อมไม่ปรากฏ เมื่อธรรมทั้งหลายไม่ปรากฏภิกษุนั้นย่อมถึงซึ่งการนับว่าเป็นผู้อยู่ด้วยความประมาทโดยแท้ ให้เราจับประเด็นให้เข้าใจว่าประมาทคืออะไรประมาทคือการส่งจิตออกนอก ไม่สำรวมจิต